ให้โลกรู้
รู้เลยเนี่ย
โลกรู้จริง
รู้จริงนะ คนดูทั่วโลกนะ
<laughs> ไม่รู้ผมไม่รู้เรื่องอะไรแล้วผมจะโอ๊ยเอา
ปลดปล่อยปลดปล่อยดวงวิญญาณ
แล้วก็ ไม่รู้ด้วยว่าเขาให้เงิน100,000ด้วย ขึ้นไปเนี่ย
แต่ว่า ไม่ใช่ไม่รู้จะได้เงินไม่รู้แล้วก็ผมก็ไม่ได้คิดเรื่องนี้ผมคิดแต่เรื่องว่าอยากได้อยากขึ้นเวทีอยากเอาจะให้ขึ้นเวทีแค่นี้แหละถ้าขึ้นเวทีก็จะผมความคิดว่าผมเนี่ยผมจะหายแล้ว
อ่า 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 ครับ
นี่แหละอย่างนี้แหละผม
ครั้งแรกในชีวิตนะ
ครั้งแรกในชีวิตไงได้ขึ้นเวทีก็ผมดีใจแล้วผมไม่ได้คิดเรื่องอย่างอื่นอย่างไง
แล้วพี่ขึ้นมุมสี่มุมด้วยนะ
สี่โมงเลย
โอ้โหครบ
นี่แหละผมก็อยาก คืออย่างอื่นเขาจะพูดอะไรผมไม่สนความคิดของผมว่าอยาก
พอจะได้ขึ้น
ผมมองแต่ไอ้สี่โมงนี่แหละผมอยากคือไอ้มูนานดีกว่าเลยผมคิดเนี่ยอ๋อจ่าแล้วเนี่ยเต็มที่เลยเนี่ย
อืม <laughs> โหสุดยอดมาก
ครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ไป หนึ่งดาว
ผมดีใจมากเราแค่ได้ขึ้นเวทีเนี่ย
ครับ
แล้วก็
พี่มาไงครับ
ผมมาใส่มาครับ
เอามอเตอร์ไซค์มาใช่ไหมโอเค
ครับ
ก็เขาประกาศว่าบริษัทตีให้ผมนั้น100,000มาโอ้เยี่ยมเพื่อนดีใจเพราะว่ามันมีหนี้อยู่ไง
อ่ะผมช่วยถือผมช่วยถือ <laughs> อ่า
มีหนี้ด้วยแล้วก็ที่บ้าน
เอามีนี่แล้วบอกเขาว่าไม่เอา มันนี่ก็ได้พี่
แล้วก็
บอกเขาว่าไม่เอา
คือนะ เราต้องไอ้ยังไงนะ นี่
บอกเขาว่า